กลับมาช่วงนี้ก่อนไปฟังการทำนายดวงเมืองของทางโหรวันชัยว่าปีหน้าปีมะเสงจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะผมขอพากลับไปที่อาจารย์เจิมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งเพราะอาจารย์เจิมศักดิ์พูดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของการที่ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อนโยบายของรัฐบาลนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านก็มองแบบนี้ครับว่าในอดีตที่ผ่านมาตอนที่คุณทักษิณชินวัตรเคยเป็นนายกช่วงนั้นต้องยอมรับว่าคุณทักษิณได้รับความนิยมเป็นอย่างมากขณะเดียวกันช่วงนั้นตนเองเป็นสวแล้วก็ได้ติดตามตรวจสอบการทำงานของคุณทักษิณแล้วพบว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นซึ่งถ้าเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันจะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่ประชาชนเริ่มมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นของรัฐบาลเพราะมาจากการขาดความเชื่อถือในตัวคุณทักษิณสิ่งที่ตามมาคือประชาชนจึงระแวงนายกซึ่งเป็นลูกสาวของคุณทักษิณด้วยทำให้นโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาไม่ได้รับการสนับสนุนหรือเห็นด้วยจากประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ถามว่าถ้าเทียบตอนนั้นกับตอนนี้ มันต่างกันที่ตอนนั้นคนเขายังเชื่อถือไว้ใจ แล้วก็แอบโกงโดยนโยบาย ไปเอื้อประโยชน์ที่เขาเรียกคอร์รัปชันโดยนโยบาย ไปเอื้อประโยชน์พวกพ้องและตัวเอง แต่ขณะนี้ คนก็เลยยังระแวงสงสัยลูกไปด้วยว่าจะโกงโดยนโยบายหรือไม่ ทั้งที่ขณะนี้ยังไม่ได้ปรากฏชัดเจน เพราะขณะนี้เพิ่งเริ่มมาได้ 2-3 เดือน และเมื่อคนไม่เชื่อมั่น ไม่เหมือนสมัยนั้น เชื่อมั่น ตอนนี้คนไม่เชื่อมั่นรัฐบาล มันก็เลยเกิดปัญหาว่ารัฐบาลทำอะไรก็ไม่ออก ทำอะไรก็ไม่ได้
อาจารย์เจิมศักดิ์ยังย้ำนะครับว่านโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันมักติดขัดและไม่สามารถทำให้เกิดผลงานเด่นของรัฐบาลได้รวมถึงยังไม่มีนโยบายเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันอย่างจริงจังโดยเฉพาะหากดูการทำงานของกรมราชทัณฑ์ที่มีแนวทางให้มีการคุมขังที่บ้านนะครับได้ให้กับนักโทษที่เข้าเกณฑ์ตามระเบียบของราชทัณฑ์อาจารย์มองว่าตรงนี้แหละก็คือเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ
เขายกเว้นคดียาเสพติดคดีแรงๆทั้งหลาย แต่ไม่ยกเว้นคดี ทุจริต คุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ละเว้นนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เป็นการ ละเว้นการกระทำโดยทุจริต ไม่ใช่ละเว้นเฉยๆนะครับ ละเว้นโดยทุจริตในกฎหมาย เพราะฉะนั้น อันนี้ไว้รองรับ และถ้าคุณไปดูในระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ไม่ได้ไปยกเว้น 112 ด้วย ตกลงถ้าคุณทักษิณ จะโดน 112 เพราะยังติดคดี 112 อยู่ ก็สามารถที่จะไปจำที่บ้านได้
ส่วนที่ตอนนี้มีการตั้งคำถามจากประชาชนนะครับว่าการปล่อยตัวและพักโทษให้กับนักโทษคดีทุจริตโครงการจำนำข้าวถือเป็นการปูทางเพื่อพาคุณยิ่งลักษณ์กลับไทยหรือไม่อาจารย์เจิมศักดิ์ก็บอกนะครับว่าไม่แปลกที่ประชาชนจะตั้งข้อสังเกตเพราะตั้งแต่ที่คุณทักษิณกลับเข้ามาในไทยก็ไม่ได้ติดคุกแล้วก็ไม่ได้รับโทษด้วยหลังจากนั้นก็เริ่มมีการพักโทษให้กับนักโทษคดีจำนำข้าวเรื่อยมาจนท้ายที่สุดก็จะมีการชี้แจงว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีจำนำข้าวเรื่องนี้จบไปแล้วและอาจอ้างเหตุผลให้กับคุณยิ่งลักษณ์โดยเปลี่ยนจากการทุจริตเป็นแค่คำว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ